สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาเคลียร์ Maya ตัวนี้นะเชื่อว่าหลายคนติดนะครับแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับไอ ตัวนี้นะหอคอยพลังมาร ชั้นที่2นะชั้นที่2ตัวที่เราจะติดคือ Maya นะครับแต่เราอะไปยึดติดกับซีซั่นก่อนเนาะถ้าผมจะไม่ผิด Maya มันมาใน week แรกน่าจะอยู่ที่ชั้นที่4นะครับถ้าจำผิดขออภัยแต่รอบนี้มันมาอยู่ในชั้นที่2นะครับเดี๋ยวดูชั้นที่4ดิเป็นอะไรเนี่ย week เนี้ยเราควรจะผ่านนะครับคือเราไม่รู้ว่า week หน้ามันจะเป็นตัวอะไรอย่างอันเนี้ยนะครับ ไม่มีตัวยากนะครับเดิมไอ้ Goblin Leader มันไม่ใช่ Goblin Leader เนาะที่มันยากมันคือเป็น wizard นะครับเป็น Dark Wizard อะไรประมาณนี้นะครับส่วน ชั้นที่3 Archangel 2ตัวอันนี้ลุมตีนะครับก็ชนะได้ส่วนอันนี้นะครับ นะฮะผมลงแบบเดี่ยวอะเข้าไปเดี่ยวแล้วก็จับคู่ไปจอยกับคนอื่นไม่ผ่านสักทีนะครับแล้วก็ลงคนเดียวลองลงคนเดียวดูดิแล้วก็ไม่ auto attack นะครับคือไม่กด auto attack เลย ใช้ wizard skill อย่างเดียวก็ไม่ผ่านคือเลือดมันรีมากกว่า damage ที่ผมทำได้นะครับผมก็เลยลองนะครับเดี๋ยวผมพาทำเลยสำหรับคนที่ไม่ผ่านนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะทุกตัวก็คือกินอาหารกันตายอะไรไปเนาะ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะผ่านได้ไหมนะครับ ผมขี้เกียจโดนด่าว่า auto attack ทำไมคืออย่าไปยึดติดเพราะว่าอันนี้มันชั้น2นะครับ ผมไปเลยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ผมจะรีบลงวันนี้ด้วยเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนวิธีนี้มันทำได้เพราะว่ามันอยู่ชั้นที่2เนาะ Maya มันจะรีเลือดถ้าเราไป auto attack แต่ประเด็นก็คือว่าผมก็ไปยืนนิ่งๆนะครับเพราะว่าผมเป็นสายกายภาพใช่ไหมไหนผมมันยังไม่ผ่าน นะครับเฮ้ยมันก็คนที่ใช้ skill นะครับพวกนักเวทอะไรเขาก็ ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรจนเนี่ยแหละผมมาลองดูนะครับเนี่ยผมลืมกด auto นะครับ ผม จนผมมาลองดูปุ๊บอ๋อ damage มันไม่พอนะครับคือทุกคนอะยืนครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือ เรา auto attack แล้วมันรีเลือดใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ auto attack ใช้เวทธรรมดามันก็รีเลือดแบบรีเลือดธรรมชาติของมันนะครับ ซึ่งมันไวกว่า damage ที่ทำได้ วีโกสมันเลยได้เปรียบนะครับเพราะ damage เขาแรงนะครับ แต่อันนี้ผมจะมา แบบนี้เลยนะด้วนๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทุกคนสามารถใช้วิธีนี้ได้ไม่ต้องไปว่าคนที่ auto attack นะครับสำหรับ week นี้เท่านั้นนะเพราะมันชั้นแค่ชั้นที่2ติดอันเนี้ยโอ้โหอย่างนานนะครับ คือยืนตี Maya เลือดไม่ลดนะครับคือ Maya ก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันแต่เราก็ทำอะไร Maya ไม่ได้เลือดไม่ลดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับไม่ต้องไปว่าคนที่ auto attack นะครับ อันนี้ผมลงกันแค่4ตัวนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ ผมวนอยู่นานนะครับ เพราะว่าตัวอื่นอ่ะ มันโชคดีว่าคนอื่นคนที่ ลงไปอ่ะ damage เขาถึงไงแป๊บๆตายเลยนะครับ ผมก็งงว่าเฮ้ย ทำไมผมลงต้องนานแล้ว มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นทำไมมันไม่ผ่านสักทีนะครับ แบบ Maya เลือดไม่ลดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้เข้าใจพอให้ผมไหม ซีซั่นที่แล้วถ้าเรา auto attack คือเลือดมันเด้งไวมากนะครับ แต่อันเนี้ย damage เราโหดกว่าที่เลือดมันเด้ง เราก็ฆ่ามันได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้พูดซ้ำไปซ้ำมาหรือเปล่านะครับ คือรีบอัดไง จะรีบทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ ผมไม่สนใจนะครับ อันนี้สามารถ Meteor ลงได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็น undead ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู Maya นะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูหลอดใกล้อันนี้เราต้องช่วยแมกนัสด้วยนะครับ เห็นหลอดไหมเห็นหลอดไหมอันนี้ auto attack หมดนะครับ เห็นนะลดละ เดี๋ยวมันจะเด้งเห็นไหมเด้ง แต่ damage เราไวกว่านะครับ เห็นปะ เดี๋ยวเริ่มจะเด้งนะครับ ผมก็ไม่รู้จังหวะไหนมันจะเด้งนะครับ เนี่ยดูหลอดเลือดดีๆนะ ที่เมาส์ผมชี้เนี่ยนะครับ เห็นปะ ตอนผมไปจอยกับคนอื่นนะ ผมไปยืนนิ่งใช่ไหม เลือดแทบไม่ลดอะนักเวทตีอย่างเดียวเลยนะ นักเวท skill อย่างเดียวเลยนะ เลือดแทบไม่ลดอะ ผมเลยเข้ามาเฮ้ยผมสงสัยว่า auto attack อะ แต่มันชั้นที่2ไง มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยเนี่ยตีดู นะครับ ปรากฏว่าเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับ เพื่อนๆสามารถเอา ไปลงให้ผ่านได้เลยนะครับ รีบผ่านนะครับสำหรับ week นี้มันไม่ยากนะครับ โดยเฉพาะไอ้ดูมอะชั้น3ชั้นอะยากแค่ตัวคอกสะท้อนเนาะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไอ้ผ่านชั้น4ของวิสานะครับ ผมอัดไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมลงนะครับ เดี๋ยวผมลงให้นะฮะแต่ขอลงอันนี้ก่อนเพราะว่ามันจะหมด week แล้วนะ อยากให้เพื่อนๆผ่านทุกคนนะครับสำหรับ Maya สำหรับคนที่ผ่านแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะถ้า damage ถึงอะนะอันนี้ผมลำบากหน่อยเนาะเพราะว่า damage มันแค่4ตัวแล้ว damage ผมน้อยหมดนะครับ ทุกตัวเลย เห็นไหมอันนี้ผมเปิด auto attack นะ เห็นป่ะว่า เห็นป่ะไหนผมก็ยืนตีอยู่เห็นป่ะ เห็นป่ะไอ้วิสาก็ Meteor ไปนะครับแอดก็ยืนตีอยู่นะครับ เราก็แมกนัสไปเห็นป่ะเห็นไหนไหมยืนตีอยู่สับอยู่นะครับ เห็นไหนไหม เดี๋ยวจะหาว่าไม่ตีนะครับ เดี๋ยวผมไปยืนหาแอดหน่อยนะครับ ว่ามันตีอยู่ไหม มันตีอยู่นะ เพราะว่าผมดูจออยู่นะ เรียบร้อยเห็นปะผ่านนะครับ ฉิวๆเลยนะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ คือไม่ต้องไปว่าคนที่เปิด auto attack นะครับ ส่วนอาหารนะ ผมแนะนำเลยนะ ไอ้ลงดันดาวนะครับสำหรับอาหารเนาะ ผมแนะนำนะครับ อย่างแรกนะครับ ข้างบนคุณไปหาเอาเองว่าอาหารอะไรให้ stat ที่คุณต้องการนะ Max HP จะเป็น Def หรือเป็น MDef อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือการสถานะผิดปกตินะครับ กิน 1 อันนะครับ เพราะว่ามัน stack สูงสุดได้ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็การตายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่า stack ข้างบนคุณก็หาเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหลือ HP ไว้1นะครับ เป็นอมตะ 2 วินาที รวมกัน 2 ครั้งเนี่ยมันก็คือ 4 วินาทีนะครับ เราเป็นอมตะการลงดันนะครับสำคัญ 2 อาหารนี้นะครับ แล้วก็อันอื่นแล้วแต่เลยจะเป็น ATK นะครับ หรือจะเพิ่มเป็นในส่วนของ M Pen แบบนี้นะครับ Pen M Pen อย่างนี้ ผมแนะนำเป็นอันนี้เนาะส่วนที่เหลือกินอันนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแต่อันนี้ผมรู้สึกผมจะไปกินเบิ้ลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไม่เป็นไร แต่ก็คือผมแนะนำนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดันอื่นนะครับ คือ damage ผมไม่พออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ทุกตัวผมอะผ่านเนี่ยอย่างเห็นพีทไหมผ่านชั้น4นะครับ ผ่านชั้น4นะครับ ผ่านชั้น4เห็นไหมผ่านชั้น4นะครับ แต่ว่าไอตัวที่ไม่ผ่านเลยตอนนี้คือไนท์ผมกำลังจะไล่ทำให้พยายามทำให้ผ่านใน week นี้เพราะมันง่ายนะครับ มันง่ายทุกดันเลยนะครับสำหรับ week นี้นะถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมานะอันนี้ก็เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ เพราะว่าวิสาผมอัดแผดเผาหอคอยมิติแล้วก็ดูมนะครับ อัดไว้เดี๋ยวลงที่หลังนะครับขอลงอันนี้ก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็แนะนำประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะผ่านกันนะครับส่วนเรื่องการ craft ดาวก็น่าจะมีช่องอื่นแนะนำแล้วมั้งนะครับ โดยจำนวนดาวโดยปกติเราก็ผ่าน 3 ชั้นนะครับ ทุกอันเราก็จะมีจำนวนดาวที่ครบรวมกับที่ต้องไป craft นะครับ ก็จะครบในการอัพนะครับ เนี่ยอัพแบบนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ควรจะกินอาหารด้วยนะครับ อาหารนะมี2ส่วนนะครับ อาหารที่ craft เนาะกับอาหารที่เป็น Dex Luck Int พวกนี้นะ Vit นะ ก็ควรจะกินด้วยนะ เพราะมันเพิ่ม stat เยอะมากนะครับ อย่างอันเนี้ย INT บวก10 MATK MATK บวก 20% คือโคตรเยอะนะครับ คือมันเยอะมาก ควรจะกินนะครับกินเพื่อว่ามาอัพนะครับแต่ราคาก็ 5,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชิ้นละ 5,000 แต่ว่ากินเถอะคุ้มนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดต่อแล้ว เดี๋ยวผมลงเลยนะครับโอเค สวัสดีครับ